เรียนให้คณะกรรมการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา กระผมนายภูกฤษ ปิติภิญญาพงศ์ตำแหน่งครูโรงเรียนสาธิต กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากำแพงเพชรเขตหนึ่งครับ ขออนุญาตแนะนำตัวพอสังเขป ดังนี้ครับ นายภูกฤษ ปิติภิญญาพงศ์เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ปัจจุบันอายุ สามสิบ ปี บรรจุแต่งตั้งในตำแหน่งครูผู้ช่วยในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ โรงเรียนสาธิต ภายใต้ความร่วมมือระหว่าง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากำแพงเพชรเขตหนึ่ง กับมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร โรงเรียนสาธิต เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน ห้าร้อยสามสิบสอง คน หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายในด้านการสอน สอนรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า และหก จำนวน สิบหก ชั่วโมง สอนรายวิชาชุมนุม จำนวน หนึ่ง ชั่วโมง สอนรายวิชากิจกรรมสนุกเพลินเลิร์นนิ่ง จำนวน หนึ่ง ชั่วโมง และสอนรายวิชากิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี จำนวน หนึ่ง ชั่วโมงครับ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทยครับ ได้นำกระบวนการ พี แอล ซี หรือชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน โดยการนำประเด็นต่างๆ ที่เป็นปัญหาในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย มาใช้ในการวิเคราะห์และแก้ไขปัญหา เพื่อเป็นการปฏิบัติหน้าที่ให้เกิดความคาดหวัง คือการปรับประยุกต์และการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนให้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีครับ และประเด็นท้าทายครับที่กระผมได้ใช้ในการแก้ปัญหาในครั้งนี้ ก็คือการแก้ปัญหาในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ในเรื่องของคำนาม ด้วยการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้แบบฝึกทักษะรายวิชาภาษาไทย ในการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ครับ ในการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นี้ครับเป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนให้มีส่วนร่วม และได้ปฏิบัติปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน ซึ่งปฏิบัติกันในกลุ่มของผู้เรียน ที่เป็นการเรียนในรูปแบบที่หลากหลาย เช่นการวิเคราะห์ การสังเคราะห์ การระดมสมอง การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นต่างๆ ซึ่งเป็นการศึกษาเพื่อที่จะให้ผู้เรียนนั้นได้เกิดกระบวนการและทักษะการเรียนรู้ที่นำมาซึ่งผลสำเร็จในการจัดกิจกรรมครับ สภาพปัญหาของผู้เรียนและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ในรายวิชาภาษาไทยครับ ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้แก่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก พบว่าในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทำให้ผู้เรียนนั้นมีเวลาเรียนที่ไม่เพียงพอ ซึ่งต้องสลับวันกันมาเรียน ทำให้เกิดปัญหาในด้านการใช้ทักษะภาษาไทย ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาภาษาไทย ไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่ได้กำหนดไว้ ทำให้ต้องพัฒนาการเรียนการสอน ซึ่งปัจจัยที่สำคัญครับ ก็คือครูผู้สอน ที่จะต้องพัฒนาความรู้ ความสามารถ และกระตือรือร้นที่จะจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ที่จะเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สอดคล้องกับสภาพความเปลี่ยนแปลงของสังคมและความเจริญก้าวหน้าของวิทยาการต่างๆ และในการพัฒนาคุณภาพดังกล่าวนั้น ครูจะต้องทำการวิเคราะห์และวางแผนในการจัดกิจกรรม เพื่อที่จะให้นักเรียนได้เรียนรู้ ซึ่งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการใช้หลักสูตร และสภาพการจัดการเรียนการสอนของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ของโรงเรียนสาธิตที่ผ่านมานั้น ไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่เราได้มุ่งผลสัมฤทธิ์ไว้ทำให้ต้องพัฒนาในการเรียนการสอน คุณครูนั้นจะต้องทำการรวบรวมข้อมูล มีการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้กระบวนการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ภาษาไทย และเพื่อแก้ปัญหาในรายวิชาภาษาไทยนั้น ได้มุ่งประเด็นไปที่เรื่องคำนามของชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ของโรงเรียนสาธิตครับ เนื่องจากคำนามนั้นอยู่ในคำทั้ง เจ็ด ชนิด ซึ่งในคำทั้ง เจ็ด ชนิดนี้เป็นพื้นฐานของการเรียนรายวิชาภาษาไทย จากประเด็นท้าทายที่เกิดขึ้น เพื่อแก้ปัญหาเพิ่มผลสัมฤทธิ์ให้แก่ผู้เรียน ได้จัดทำการเพื่อดำเนินการตามวัตถุประสงค์ เพื่อให้บรรลุตามสิ่งที่เราได้คาดหวังไว้ ซึ่งได้มีวิธีการดำเนินการดังต่อไปนี้ มีการเก็บรวบรวมข้อมูลในการวัดความรู้ทักษะภาษาไทย ในเรื่องคำนามของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เป็นรายบุคคล จะทำแผนการจัดการเรียนรู้ในเรื่องคำนามของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีการศึกษา ค้นคว้า และการจัดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการ Active Learning เพื่อใช้แบบฝึกทักษะในการพัฒนาความรู้ของผู้เรียน ดำเนินการจัดกิจกรรมตามแผนการจัดการเรียนรู้ และประเมินผลในเรื่องของคำนามนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จากนั้นครับนำผลที่เกิดจากการประเมินมาทำการวิเคราะห์สรุปผล เพื่อพัฒนาตามแผนการพัฒนาและปรับปรุงต่อไปครับ จากประเด็นท้าทายที่ได้กำหนดขึ้นเพื่อแก้ปัญหาผู้เรียน ผมใช้การจัดการเรียนรู้ในรูปแบบกระบวนการ Active Learning ห้า ขั้นตอนด้วยกัน ซึ่งประกอบไปด้วยขั้นตอนแรกครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง นั่นก็คือการกระตุ้นความคิดให้อยากรู้ ซึ่งในการกระตุ้นความคิดนี้ ผมใช้เกมเพื่อให้ผู้เรียนนั้นได้เล่นเกมแล้วเกิดความสนุกในการจัดการเรียนรู้ครับ และในขั้นตอนที่สอง การแสวงหาความรู้และฝึกปฏิบัติ ซึ่งการแสวงหาความรู้นี้ได้นำวิดีโอจากสื่อออนไลน์มาให้ผู้เรียนได้รับชม และได้ให้ผู้เรียนนั้นเกิดความคิดพัฒนาต่อ ซึ่งเมื่อนักเรียนไม่เข้าใจต้องมีการอธิบายเพิ่ม โดยใช้การอธิบายประกอบสื่อการเรียนรู้แบบ PowerPoint ครับ ในขั้นตอนที่สามครับ เป็นขั้นตอนการลงมือปฏิบัติจริง และสะท้อนคิด ซึ่งได้จัดนักเรียนครับ ให้นักเรียนได้แบ่งกลุ่ม นักเรียนจะเป็นผู้บริหารจัดการในกลุ่มของตนเอง แบ่งกลุ่มเอง แต่งตั้งหัวหน้า แต่งตั้งรอง รวมถึงบริหารจัดการในกลุ่มของตัวเองให้ดีที่สุด และจากนั้นครับ ได้ให้นักเรียนได้นำเสนอความรู้จากที่เรียนมาในขั้นตอนที่ผ่านมา เพื่อนำมาใช้ในการทำผังมโนทัศน์ต่อไปครับ จากที่นักเรียนได้ร่วมมือกันทำผังมโนทัศน์ในขั้นตอนที่สามผ่านมาแล้วนะครับ ในขั้นตอนที่สี่คือการสื่อสารผลการปฏิบัติ ซึ่งในการสื่อสารผลการปฏิบัตินี้ ได้ให้นักเรียนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันภายในกลุ่มของตนเอง ในสิ่งที่ได้สร้างผังมโนทัศน์ขึ้นมา และจากนั้นเมื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในกลุ่มของตัวเองเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็จะให้นักเรียนได้ทำชิ้นงานอีกหนึ่งชิ้น ซึ่งเป็นการสร้างสรรค์ชิ้นงานในกล่องคำนาม ซึ่งชิ้นงานนี้นะครับ เมื่อนักเรียนทำเสร็จเรียบร้อย ก็จะให้นักเรียนมานำเสนอในชิ้นงานของตนเองภายในกลุ่มครับ และในขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนที่ห้า คือการปรับประยุกต์ใช้ความรู้และเผยแพร่ ซึ่งจะให้นักเรียนในห้องนะครับ รวมถึงในกลุ่มของตนเองนั้น ได้ช่วยกันสรุปความรู้ในเรื่องของคำนาม แลกเปลี่ยนความคิดเห็นพร้อมทั้งได้เปิดโอกาส ให้นักเรียนที่ไม่เข้าใจได้ถามเพื่อนในกลุ่ม และถามคุณครูผู้สอน หลังจากนั้นครับ เมื่อจบคาบเรียน คุณครูจะคัดเลือกและนำผลงานของนักเรียน ไปติดแสดงโชว์ที่ห้องของนักเรียน เพื่อให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจในตนเองครับ จากประเด็นท้าทายเรื่องการแก้ปัญหา ทักษะภาษาไทย เรื่องคำนาม ด้วยการใช้การเรียนการสอนแบบ Active Learning นี้ครับ เพื่อใช้ในการพัฒนาทักษะการพัฒนาหลักการใช้ภาษาไทย ซึ่งการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning สามารถพัฒนาผู้เรียนให้มีผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เพิ่มมากยิ่งขึ้น และทั้งหมดนี้ครับ เป็นการแก้ไขปัญหาตามประเด็นท้าทาย ซึ่งเป็นสภาพปัญหาที่มารวมถึงการจัดการเรียนรู้เพื่อแก้ปัญหาทั้งหมดครับ สวัสดีครับ